สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้านะครับ ทางช่อง YouTube ทุกๆท่านเลยนะครับ ที่กำลังติดตามนะครับ ช่องรถไถมือสองนะครับ ร้านปกรณ์แทรกเตอร์ขอนแก่นนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันในช่วงเช้าๆนะครับ เช้าของวันศุกร์ที่ สิบหก นะครับ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้ทางร้านก็จะมาแนะนำรถเข้าใหม่นะครับ แล้วก็จะมาอัปเดตนะครับ อัปเดตรถ หน้าร้านนะครับที่ยังขายได้นะครับ เหลือกี่รุ่นกี่คันนะครับ ราคาเท่าไหร่กันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรา ไล่เรียงไปทีละคันเลยนะครับ ช่วงนี้ก็จะแฉะหน่อยนะครับ ตอนนี้ฝนตก ทั้งคืนนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มที่คันแรกนะครับ จะเป็นรถเข้าใหม่นะครับ จะเป็นยันมานะครับ ยันมา อี เอฟ สามห้าสอง ที นะครับ ยันมา สามสิบห้า แรงนะครับ คันนี้จะเป็นรถจดทะเบียนปี ห้าสี่ นะครับ อุปกรณ์นะครับ ก็จะได้ด้านหน้าแล้วก็ผานพวนนะครับ ตัวนี้ก็จะมีสองราคานะครับ คันนี้เครื่องเกียร์ระบบดีนะครับ ราคาตามสภาพนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ถ้าทางร้านเก็บสีรอบคันนะครับ เช็คสภาพ เก็บสภาพให้นะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สำหรับยันมา สามสิบห้า แรงนะครับ คันต่อมานะครับก็จะเป็น รถเข้าใหม่เช่นกันนะครับ จะเป็น คูต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด ตัว ดี ไอ นะครับ คันนี้จะเป็นรถจดทะเบียนปี ห้าสาม นะครับ อันนี้จะรอเล่มทะเบียนนะครับ คันนี้เครื่องเกียร์ระบบดีนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ คันนี้นะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ราคานี้ก็รวมเก็บสีรอบคันนะครับ เช็คสภาพนะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ เอาไปพร้อมใช้งานเลยนะครับ ในราคา สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สำหรับ คูต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด ตัว ดี ไอ นะครับ ส่วนคันนี้ก็ติดจองเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้จะเป็นยันมาสามห้านะครับ จะเป็นรถลูกค้าจาก อำเภอโนนสังนะครับ จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ มาเดินทางมามัดจำนะครับ ส่วนคันต่อมานะครับ จะเป็นคูต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด นะครับ คันนี้จดทะเบียนปี ห้าสอง นะครับ คันนี้ก็ยังอยู่นะครับ คันนี้ จะได้อุปกรณ์สองชิ้นนะครับ จะได้ด้านหน้าแล้วก็ผาน ผานก็จะเป็นผานสามนะครับ ราคานะครับ ราคาคันนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับ โกต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด นะครับ คันนี้เอกสารเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ ส่วนคันต่อมาก็จะเป็นเจ้ายักษ์เขียวนะครับ จอห์นเดียนะครับ ห้าศูนย์สี่ห้า ดี นะครับ คันนี้ก็ยังอยู่นะครับ คันนี้ยางหน้าใหม่นะครับ จอห์นเดียคันนี้จะเป็นรถจดทะเบียน ปี หกสิบ นะครับ เอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับ อุปกรณ์นะครับก็จะได้ด้านหน้าแล้วก็ผานพวนนะครับ ผานก็จะเป็นผาน ผานห้านะครับ ใบยี่สิบสี่นะครับ จะเป็น ผานคู่ตัวเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวจัดราคาพิเศษให้นะครับ ราคาของเจ้าจอห์นเดียคันนี้ก็จะอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ คันต่อมานะครับจะเป็นรถเข้าใหม่นะครับ รถเข้าใหม่จะเป็นคูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับ คันนี้ก็จะได้อุปกรณ์ด้านหน้าแล้วก็ผานพวนนะครับ ผานพวน คันนี้จะไม่มีเล่มทะเบียนนะครับ จะเป็น ใบแจ้งจำหน่ายนะครับ เจ้าของเดิมไม่ได้แจ้งจดเล่มนะครับ หรือเราจะไปจด เป็นเล่มก็ได้นะครับ มีใบแจ้งจำหน่าย ครบนะครับ เอกสารครบนะครับ ราคานะครับ ราคาก็จะมีสองราคานะครับ ถ้าให้ทางร้านเก็บสภาพเก็บสีให้นะครับ เก็บเช็คสภาพนะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ถ้าเอาไปใช้งานตามสภาพนี้เลยนะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อันนี้เครื่องเกียร์ระบบดีนะครับ ไปพร้อมใช้งานนะครับ ส่วนคันต่อมานะครับจะเป็น คูโบต้า แอล ซี เจ็ดศูนย์แปด นะครับ คันนี้ก็ยังอยู่นะครับ คันนี้จะเป็นรถจดทะเบียนปี ห้าสี่ นะครับ ปี ห้าสี่ คันนี้ก็จะได้อุปกรณ์นะครับ ด้านหน้าแล้วก็ ผานพวนนะครับ ผานก็จะเป็นผานหกนะครับ ตาตาช้างนะครับ ผาน ใบยี่สิบสี่นะครับคูณหกนะครับเฮฟวี่พัดตาช้างนะครับ คันนี้ก็ถ้าราคาตามสภาพนะครับไม่ได้เก็บสีเก็บ เช็คสภาพให้นะครับก็จะอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับถ้าทางร้านเก็บสีรอบคันนะครับเช็ค สภาพนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับก็จะอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับสำหรับคูโบต้า แอล ซี เจ็ดศูนย์แปด นะครับ คันต่อมานะครับก็จะเป็น น้อง B นะครับน้อง B สองสี่สองศูนย์นะครับ คันนี้ก็จะเป็นรถจดทะเบียนปี อ่าปีห้าห้านะครับปีห้าห้า อุปกรณ์นะครับก็จะได้ด้านหน้าแล้วก็ผานพวนนะครับผานก็จะเป็นผานห้านะครับตาช้างนะครับจะเป็นอ่าจะเป็นผานคู่ตัวนะครับ ราคานะครับก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับสำหรับ อ่า บี สองสี่สองศูนย์ นะครับ คันต่อมานะครับจะเป็นคูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับ คันนี้จดทะเบียนปีห้าสิบนะครับ คันนี้อุปกรณ์นะครับก็จะได้ด้านหน้าแล้วก็ผานพวนนะครับคันนี้เครื่องเกียร์ระบบดีนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคานี้ก็เช็คสภาพนะครับเปลี่ยนยางหน้าเปลี่ยนหลังคานะครับเก็บสีรอบคันนะครับ เช็คสภาพเก็บสีรอบคันนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ เอาไปพร้อมใช้งานเลยในในราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันต่อมานะครับจะเป็นยันมานะครับยันมา อี เอฟ สี่เก้าสี่ ที นะครับยันมาสี่สิบเก้าแรงนะครับ คันนี้ก็จะเป็นรถจดทะเบียนปีห้าหกนะครับ ตัวนี้เครื่องเกียร์ระบบดีมากนะครับ อุปกรณ์นะครับก็จะได้ด้านหน้าแล้วก็ผานพวนนะครับผานก็จะเป็นผานห้านะครับของ ซี เอ็ม ที นะครับ ราคานะครับรวมเก็บสีรอบคันนะครับเช็คสภาพนะครับ เปลี่ยนยางหน้าเปลี่ยนหลังคานะครับ เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับก็จะอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ส่วนคันต่อมาก็จะเป็นคูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับ คันนี้จดทะเบียนปีห้าสองนะครับ อันนี้จะรอเล่มทะเบียนนะครับ คันนี้นะครับ ถ้าราคาตามสภาพนะครับก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถ้าให้ทางร้านเก็บสภาพให้นะครับเก็บสีรอบคันนะครับเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท นะครับ คันต่อมาก็จะเป็นเจ้าตัวเล็กนะครับยี่ห้อสตอมนะครับเป็นเครื่องสองสูบนะครับสิบห้าแรงนะครับ อุปกรณ์นะครับก็จะได้ตัวรถแล้วก็โรตารี่นะครับ คันนี้เครื่องเกียร์ระบบดีมากนะครับไปพร้อมใช้งานนะครับ เหมาะสำหรับงานสวนนะครับงานเล็กๆนะครับตัดหญ้านะครับ เหมาะสำหรับคนงบน้อยนะครับราคาก็จะอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ รถหน้าร้านนะครับที่ขายได้นะครับก็จะเหลือประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับก็จะมี คูโบต้า แอล สาม สี่ นะครับยันมาสามเก้านะครับเข้ามาเพิ่มนะครับช่วงนี้จะมีรถเข้ามาเพิ่มเรื่อยๆนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับรถแทรกเตอร์มือสองนะครับก็สามารถโทรติดต่อสอบถามนะครับ หรือจะโทรจองโทรนัดดูรถได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด แปดนะครับ สาม สอง แปด ห้า สาม หนึ่ง ห้านะครับ ศูนย์ แปด แปด สาม สอง แปด ห้า สาม หนึ่ง ห้านะครับ ลูกค้าท่านใดไม่สะดวกมาดูรถด้วยตัวเองนะครับก็สามารถ จบกลางอากาศได้นะครับโอนจองจบกลางอากาศได้นะครับ ลืมแจ้งนะครับก็จะมี ยี่ห้อไคโอตินะครับ อี เอ็กซ์ ห้าสิบ นะครับห้าสิบแรงนะครับเข้ามาเพิ่มด้วยนะครับ ไคโอตินะครับเดี๋ยวรถมาถึงนะครับ ก็จะมารีวิวนะครับอัปเดตให้ลูกค้าชมนะครับ ช่วงนี้ทางร้านเก็บงาน รถที่ลูกค้าจองไว้นะครับ อยู่ด้านหลังนะครับกำลังเก็บงานนะครับใจเย็นๆนะครับลูกค้าช่วงนี้คิวยาวนะครับ ทางร้านก็จะพยายามนะครับ ทำให้ เสร็จตรงตามเวลา ที่สุดนะครับ เดี๋ยวถ้ามีรถ เข้ามาใหม่เข้ามาถึงยังไงนะครับ ถึงร้านแล้วนะครับทางร้านก็จะมารีวิวอัปเดตให้ลูกค้าชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ